ละครซิมเรื่องเมื่อแฟนผมเป็นแมวตอนที่2จากความเดิมตอนที่แล้ว นามิได้ไปไหว้ศาลเจ้าขอพรเรื่องความรัก และบังเอิญไปลบหลู่เข้า เลยถูกสาปให้เป็นแมว และยังต้องตามหารักแท้ เพื่อไม่ให้เป็นแมวตลอดไปอีก นามิพยายามกลับบ้านแต่ก็หลงทาง จนไปเจอชายหนุ่มใจดีช่วยเอาไว้ ชายหนุ่มใจดีคนนี้มีชื่อว่าทาเครุ ทาเครุอุ้มแมวนามิกลับไปที่บ้าน ก่อนที่เขาจะเห็นรถของพี่ชายจอดอยู่ แสดงว่าฮายาโตะเลิกงานแล้ว กลับมาแล้วเหรอ ทาเครุเอ่ยทักทายพี่ชายที่กำลังเปิดตู้เย็นหาน้ำกินอยู่ เอ๊ะ นั่นก้อนอะไร เจ้านี่เหรอ ฉันเจอตรงหน้าปากซอย สงสัยจะหลงทาง รีบหาบ้านให้เจ้านั่นเลยนะ นายก็รู้ว่าฉันไม่ชอบพวกหมาพวกแมว ฮายาโตะเสียงดังจนนามิในร่างแมวงัวเงียตื่น ก่อนที่เธอจะเห็นผู้ชายอีกคนที่หน้าตาดุยิ่งกว่าเสือ ฮายาโตะอย่าเสียงดังสิ เจ้าเหมียวตกใจหมดแล้ว ไม่ต้องกลัวนะ ฉันไม่ได้กลัว ฉันแค่รำคาญ หิวใช่ไหมล่ะ เดี๋ยวก่อนนะ เหมือนจะเคยซื้ออาหารแมวไว้ที่ไหนนะ ทาเครุ นายได้ยินใช่ไหมว่ารีบตามหาเจ้าของไอ้เจ้านี่ ฉันไม่ชอบขนแมว รู้แล้วรู้แล้ว ทาเครุบอกส่งๆก่อนจะไปหาชามมาเทอาหารเม็ดให้นามิ เจ้าเหมียวรีบมากินเร็ว อี แค่กลิ่นก็สะอิดสะเอียน ฉันไม่กินเด็ดขาด ให้ตายก็ไม่กิน ทำไมไม่กินล่ะ น่ากินออกนะ ทาเครุเห็นแมวนามิทำท่าขู่ฟอดฟอด ไม่ยอมกินอาหารเม็ดของเขาก็แปลกใจ เลือกกินซะด้วยแมวหลงทางของนาย ฮายาโตะเดินมาเยาะเย้ยก่อนจะเดินหนีไปนั่งดูทีวีที่โซฟา งั้นกินน้ำก่อนนะ น้ำแร่หรือเปล่า ถ้าไม่มีน้ำแร่ฉันไม่กินนะ น้ำก็ไม่กินเหรอ ป่วยหรือเปล่านะ ทาเครุรีบเอาโทรศัพท์มา search หาว่าทำไมแมวไม่ยอมกินข้าวกินน้ำ ถ้าพรุ่งนี้ไม่ดีขึ้น ฉันจะพาไปหาหมอนะ ฉันไม่ได้ป่วยเจ้าทื่มเอ้ย น้ำแร่อะฉันต้องกินน้ำแร่ นามิในร่างแมวยังร้องโวยวาย แต่ทาเครุไม่เข้าใจ พอร้องมากๆก็คอแห้ง เลยจำใจต้องกินน้ำในถ้วยนั้น ฮึทำไมชีวิตฉันต้องมาเจอเรื่องแบบนี้ด้วย หิวก็หิว เก่งมากเลยเจ้าเหมียว ทาเครุเอามือมาเกาคางของแมวนามิ อย่านะ ทำไมมันฟินขนาดนี้ฮือเกาอีกเกาอีก นามิยื่นคางให้ทาเครุเกาอย่างมีความสุข ทำไมโดนเกาคางมันถึงได้ฟินขนาดนี้นะ น่ารักจัง แมวน่ารักอย่างนี้ต้องมีเจ้าของแน่ๆ เอ๊ะ มีรอยด่างรูปหัวใจด้วย ฉันถูกสาปต่างหากเล่า เอ๊ะ หรือคนนี้จะเป็นรักแท้ ไม่ไม่ไม่ ไม่ใช่สเปคฉันเลย แต่งตัวก็เชย รถก็ไม่มีขับ ทำงานอะไรก็ไม่รู้ แมวนามิมองทาเครุอย่างไม่สบอารมณ์สักเท่าไหร่ แต่อย่างน้อยก็ใจดีแฮะ เอ๊ะไม่มีประกาศหาแมวหายเลย ทาเครุที่ search หาในอินเทอร์เน็ตก็ไม่เจอ ก่อนจะมองแมวนามิ นี่เจ้าเหมียว อยากอยู่ด้วยกันไหม ไม่เอาอ่ะ นี่ทาเครุ วันนี้ฉันซื้อซาซิมิมา นายไม่ต้องทำกับข้าวนะ ซาซิมิเหรอ พอนามิได้ยินก็วิ่ง4 คูณ 100ไปทางฮายาโตะทันที เฮ้ยเจ้าก้อนขน ถอยออกไปให้ห่างเลยนะ หน่อยถ้ามาเป็นห่วงของ ฉันกลับไปเป็นคนเมื่อไหร่จะจ่ายคืนเป็น10 เท่าเลย หยุดร้องโวยวายเดี๋ยวนี้นะ หนวกหู ไอ้คนใจดำ ไอ้คนปากไม่ดี เจ้าหมิว ทาเครุอุ้มแมวนามิขึ้นมา อยากกินเหรอ โธ่สงสัยจะชอบกินปลาดิบ ทาเครุ เอาน่าฉันให้ส่วนของฉันกับเจ้าเหมียวนะ ลงท้ายแมวนามิเลยได้กินปลาดิบสมใจสบายพุง นี่ฮายาโตะ ฉันว่าจะเลี้ยงเจ้าเหมียวไปสักพัก ระหว่างที่รอเจ้าของประกาศตามหานะ อะไรนะ ฉันบอกแล้วไงว่าไม่ชอบแมว ขนแมวมันชอบติดเสื้อผ้า สกปรก ฉันทำความสะอาดให้เอง แต่ว่าแมวมันอึเลอะเทอะนะ แมวมันอึในกระบะทรายนะ ฉันสั่งออนไลน์แล้วพรุ่งนี้ก็คงมาส่ง หา ในเตรียมทุกอย่างขนาดนี้จะมาขอฉันทำไมอีก ก็นายเป็นพี่ฉันนี่แถมบ้านนี้เราก็เป็นเจ้าของร่วมกัน อยากทำอะไรก็ทำ แต่ถ้าเจ้าเหมียวของนายมาวุ่นวายกับฉัน ฉันเตะจริงๆด้วย ฮายาโตะขู่ ก่อนจะมองแมวนามิอย่างไม่ชอบใจ กล้าดียังไงมามองฉันด้วยสายตาแบบนั้นไอ้คนจองหอง ดูสิเจ้าเหมียวทักทายนายแน่ มองยังไงก็น่ารำคาญ ไฮยาโตะพูดจบก็เอาจานไปล้าง ก่อนจะเดินหนีขึ้นห้อง คืนนี้เจ้าเหมียวนอนนี่ก่อนนะ เอ๊ะฉันว่าเราควรจะมีชื่อเรียกแกนะ งั้นชื่อมารุละกันนะ หาชื่อเชยสุดๆ ฉันไม่ได้อ้วนเป็นก้อนกลมขนาดนั้นนะ มันเป็นเพราะขนพองๆบ้าๆนี่ต่างหาก รู้ไหมว่าฉันจ่ายค่าเทรนเนอร์และฟิตเนสเดือนหนึ่งกี่เยน นายได้ยินคงสยองแน่ ฉันรู้แกชอบใช่ไหมล่ะมารุจัง เฮ้อ คนหนึ่งก็จองหอง คนหนึ่งก็ซื่อบื้อ นี่เล่นตลกอะไรกับชีวิตฉันอยู่เนี่ย ฝันดีนะ มารุจัง ทาเครุเกาคางนามิที่กำลังเคลิ้มสุดฤทธิ์ ไม่ไม่ ทำไมฉันต้องเคลิ้มขนาดนี้ นามิมองตามทาเครุไป ก่อนจะแอบไปดู ก็เห็นทาเครุกำลังพิมพ์อะไรยุกยิกอยู่ในคอม ห้องของเขามีหนังสือเต็มไปหมด เอ๊ะหรือจะเป็นนักเขียน ก่อนที่นามิจะแอบไปดูไฮยาโตะที่กำลังคุยโทรศัพท์หน้าตาเคร่งเครียด ห้องเป็นระเบียบจัด หรือเห็นแล้วสยอง แมวนามิวิ่งสำรวจไปทั่วบ้านเหมือนแมวทั่วๆไป โดยที่นามิก็ไม่รู้ว่าตัวเองทำนิสัยเหมือนแมวมากแค่ไหน ลงท้ายก็มานอนหลับอยู่บนเบาะนอน ก่อนที่นามิจะตื่นขึ้นมากลางดึก โอ๊ย ปวดฉี่ แมวนามิวิ่งไปที่ห้องน้ำมันก็อยู่สูงเกินไป ก่อนจะเบนสายตาไปยังห้องของไฮยาโตะคนจองหองแทน ฉันรู้แล้ว ต้องสั่งสอนซะบ้าง ว่าแล้วนามิก็วิ่งไปฉี่ใส่ที่นอนของไฮยาโตะที่กำลังหลับอยู่ ฉี่ไม่พออึใส่ด้วย ก่อนจะวิ่งกลับไปนอนที่เดิมอย่างมีความสุข จนเวลาล่วงเลยไปถึงตอนเช้า ทาเครุ เสียงแหกปากของไฮยาโตะทำให้ทาเครุสะดุ้งตื่น อะไรเกิดอะไรขึ้น ดูผลงานแมวผีของนาย ทาเครุมองกองอึบนที่นอนของไฮยาโตะพร้อมกับอาการพูดไม่ออก มารุจังคงยังไม่ชินที่นะวันนี้ของที่ฉันสั่งคงมาถึงแล้ว ฉันจะฆ่ามัน โธ่ไฮยาโตะนายอย่าโกรธเลยนะ เดี๋ยวฉันซื้อให้ใหม่หมดเลย นายมันบ้าไปแล้วที่เก็บแมวบ้านั้นมาเลี้ยง แถมตั้งชื่อให้อีก ฉันละหมดคำพูดเลย นั่น แกจะไปไหน ไฮยาโตะเห็นแมวนามิก็วิ่งไล่กวดทันที ไฮยาโตะอย่าทำมารุจัง ทาเครุก็วิ่งตามชุลมุนกันทั้งบ้านเลยทีเดียว จะรอดไหมเนี่ย ก็จบลงไปแล้วนะคะสำหรับตอนที่ 2 ครอบครัวป่วนขึ้นมาทันทีเมื่อนามิมาอยู่ด้วย แต่เอ๊ะมีสองหนุ่มแบบนี้ ใครกันนะที่จะเป็นเนื้อคู่ของนามิ ต้องติดตามตอนต่อไปนะคะ แล้วก็อย่าลืมกด subscribe และกดกระดิ่งให้พี่มอนด้วยนะ